สำหรับการปิด USB debug ของ Oppo นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ นี่ครับกดไปเลยครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ การตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ เลื่อนไปหาคำว่าเวอร์ชันครับ กดเข้าไปเลย ด้านบนสุดครับก็จะมีคำว่าหมายเลขบิวให้เรากดไปเจ็ดครั้งต่อเนื่องนะครับ พอกดครบเจ็ดครั้งครับ เครื่องก็จะบอกว่าเปิดโหมดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ประมาณนี้นะครับ พอเรากดครบเจ็ดครั้งเสร็จนะครับ ให้เรากด back กลับไปได้เลยครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้าการตั้งค่าใหม่ครับ ต่อมาครับให้เลือกการตั้งค่าระบบ เลื่อนเข้าไปให้สุดเลยครับ ก็จะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ตรงนี้นะครับ กดได้เลยครับ หาคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องของ USB ถ้ามันติ๊กเปิดไว้อยู่ครับ ให้ทำการปิดไว้เลยครับ พอเราปิดเสร็จครับ ลองเข้าแอป SCB ใหม่ดูครับว่าได้หรือเปล่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับสำหรับการปิด debug ของ Oppo ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ